หนึ่งนาทีกับกปถ.
ขณะนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและสุขอนามัยของประชาชน ซึ่งหนึ่งในสาเหตุสำคัญมาจากควันดำจากท่อไอเสียของรถยนต์ที่สัญจรไปมาบนท้องถนน กรมการขนส่งทางบกมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า พร้อมจัดผู้ตรวจการออกตรวจวัดควันดำทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งติดตามการปฏิบัติหน้าที่และการบังคับใช้กฎหมายของผู้ตรวจการในการออกตรวจวัดควันดำอย่างต่อเนื่อง แนะนำเจ้าของรถตรวจเช็คและซ่อมเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่เสมอ หากพบค่าควันดำเกินกำหนดมีโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาท พร้อมสั่งห้ามใช้รถด้วยการพ่นข้อความห้ามใช้ จนกว่าเจ้าของรถจะนำรถไปแก้ไขสภาพเครื่องยนต์ไม่ให้มีค่าควันดำเกินกำหนด และนำมาตรวจสภาพอีกครั้ง จนผ่านการตรวจวัดจึงจะนำไปใช้งานได้ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม